นี่มาให้นี่
ใจใจใจนั่น คอยใหญ่ลูก คอย
แดงป่ะเนี่ย
แดง
เอาที่ไปนะ
กลัวอะไรเนี่ย
เยอะเยอะ
ฮะ
อยู่อันนี้ตัวแม็กอยู่ตลอด
โอ้
ไม่
น้อย
พอเลย เวลานอนต้องนอนนิ่งๆนอนแล้วก็จะ ถ้าเขาไม่เล่นนอนนิ่งอย่างนี้ถ้านอนแล้วมันกิ้งก็จะไปเลียใช่ป่ะ ไม่
พี่ดุหน่อยก็ได้
เสียงต้องแบบไม่
ไหม
เมื่อกี้จะบอกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เขาเสียงดังยังไงอ่ะเขาก็เฉยๆของเขานะ
นั่ง ไม่ได้เสียงดังไม่เสียงดุ ไม่ใช่เสียงดังไม่ไม่ เราจับใบไม้ไว้ ไม่ ไม้ออกนะ
กำลังไปแย่งใบไม้จากปาก
ไม่ต้องไม่ต้องแบบฮันนี่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องโวยวายถ้ามันกัดก็ไม่แย่งค่ะไม่แย่งคือจับไว้ฮันนี่เก่งเรียกชื่อฮันนี่เก่ง
อนุญาตอะไรเลยวิ่งไปละ
อ่ะทีนี้ลองลองต้องต้องปิดประตูไหมจำเป็นไหมหรือว่ามันอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
นั่ง มากัดก็เลยดึงล้างแรง
คือสมมติ คือตัวนี้แงบกัดยังไงต่อให้กัดจริงนะดึง เราก็เราก็โมโหนะถ้าเราจะหวีด้านข้างอ่ะเรากลัวมันกัดใช่ไหมแล้วก็มือป้องแล้วเหมือนกับเราไปขึงหน้ามันไว้
อืม
เล่นระแวง
เอาไว้อย่างนี้เขากลัวกลัวเข้าตา
อ่ะป้องไว้แล้วเราก็ ระหว่างป้องนิ้วเก่าด้วย ตัวมันใหญ่ไงหมามันตัวแค่เนี้ย ความรู้สึกเจ็บ
เวลาดึงอะ
เวลาดึงมันเจ็บ
อืม
มันก็หงุดหงิด เนาะ เนาะ
เขากลัวเขากัด
ก็ลองลองหวีแบบไม่กระชากได้ไหมคะลองลองจับเกียดหวี งงไหม
อ่า
เจ็บ ไม่
ไม่
ไม่ ต่อเนี่ย เมื่อกี้มันกัดหวีเราก็อยู่เฉยๆก่อน
อันนี้คือหวี
แต่จริงๆอ่ะ
หวีสองอย่างเลยนะคะคือหวีอันนี้
แนะนำให้ใช้หวีแปรงเอาหวีก่อนเอาหวีก่อน
พี่ว่าเก้าอี้นี้
ไม่เอานะมันตกไม่ใช่
เออ กลัวไงมันเจ้าของจะระแวงระแวง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหวีเลยไม่ต้องกลัว
นั่ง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 ลงก่อน
หวีครั้งหนึ่งอ่ะไม่ต้องนานมากเพราะว่ามันบูแงะตรงนั้นแงะตรงนี้จนหมารำคาญ
หวีขนเช็ดขา
อ่ะ
มันต้องสมมุติพี่เชเลยฮะ
เช็ดเลยไม่ต้องสมมติ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเช็ดหน่อย พอเมื่อกี้มันกัดเราจะหยุด หยุดก่อน มือก็นิ่งๆแต่เมื่อกี้ขนาดเรามันยังกัดเลย ไม่ต้องเจ้าของนะ เดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะหาว่าครูทำเราไม่กัดนี่กัดเหมือนกันจังหวะแบบแป๊บเดียวอะพอมันหยุดปุ๊บรีบเช็ด
มันเคี่ยวมันเละด้วยนะ
ไม่ต้องแบบเฮ้ยมันนี่เช็ดต้องตรงนี้ต้องตรง
ยก อืมอืม
เช็ด
แต่อยากยิ้ม
อ่ะให้นอนก็ได้เช็ด
แต่อยากยิ้มหน่อยๆ
บางทีเจ้าของกลัวไงกลัวเพื่อบางทีเป็นดื้อคอย
มัน
นั่น
มันก็ไม่ชอบนะ
คอย
อืม
จะเปียกตรงเนี้ยเปียกช่วงช่วงตรงเนี้ยหมดเลยแขน
ไม่นั่ง
มือเจ้าของไปรูปนี่
คอย
คอย
เดี๋ยวนี้ดู
ดุนะ
ยิ่งจิ้มยิ่งดุ
เพราะถ้าเป็นพวกเราสองพวกเราเนี่ยจิ้ม
สุด
อาเช่
เห็นไหมเมื่อกี้หยุดหยุดเร็วเลย
คือต้องอยู่กับ
หยุดแล้วก็ไม่แล้วก็หน้ายิ้มแล้วเช็ดต่อ ไม่ใช่แบบ
แค่อันนี้แค่มือนี้นี่ไม่ได้โกรธนะแค่เราประคองไว้แค่นี้เอี่ยอยู่แล้วแค่ประคองไว้แค่นี้แค่นี้ก็มือขวาเราจับ
นี่พอคนคนมือ นิดนึงบิดบิดเอียงเอียงนิดนึงอ่ะเออ
แค่นี้ มือเราแค่ประคองไว้
พอพอมันงับปุ๊บหยุด
เวลางาปุ๊บเวลางาปุ๊บพี่ไม่ต้องรีบดึงไงนี่มันก็เช็ดต่อคอยแล้วเช็ดมือนั่นเข้าไปนี่อ่าขามันเป็นนี้
เออไม่ได้ทำให้หมาเราเล็กไซรัสเนี่ยเราไปเช็ดกับมันเยอะๆมันก็รำคาญเหมือนกัน
สู้กันเลยเนาะ
ไอ้เจ้าของดูเอง
ยังแย่งกันจนเนี่ย
เนี่ยมัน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 ไม่เชื่อเพราะว่า
ผัดมือนะเนี่ยก็รู้ว่ามันจะงับตัวมันงับ
เอาเอาเอาข้างนั้นมาจับมือเขาค่ะข้างซ้ายอ่ะจับมือ
ไงแล้วพี่คนนึงแค่มือนี้ลูกเบาๆ
บี บีบีบีเขาจับเอง
เออพี่
แล้วก็เอออีกคนนึงก็นวดไป มือเราก็ต้องหยุดหยุดเกาแล้วก็พูดว่าไม่
อ่า ก็ดู
นานแล้วยิ่งเช็ดยิ่งตีกัน
ใช่ใช่
อะไรนี้ คอยนะมือ คอย
ไม่
เอาขาอีกข้างขาเดียว คอย